อย่ากลัวเลยนะฟ้าจะพาให้เราต้องห่างกัน แค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ
อันนี้
หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร
ไม่แต่ แต่ไอตัวเนี้ยยากกว่ายาก
ให้เธอจำไว้เลย
มันคือ อันนี้อันนี้ลง
ว่าฉันคนนี้จะอยู่
แรก เข้าไป ตรงกลาง
เพื่อเธอแค่คนเดี
เออ
ยว
ค่อยมาปิด แล้วก็ ทำไปถึงนี้ ทำไปถึงนี้แล้วก็
เราไปถึงขนาดนี้
เออ ภูวินเนาะ
ไม่ไม่ ภูวินไม่ถึงขนาดเมื่อกี้ใช่ปะ
คนดูทางบ้านอ่ะอินใช่ปะล่ะ
ตั้งเราเข้ามาเข้าให้ดูหน่อยสมมติ
หวังว่า ชอปเปอร์จะไม่หึงนะฮะ
แล้วปาล์มล่ะ
ส่งปาล์มดิไม่สนใจ
แต่ว่าสนใจชอปเปอร์
สนใจฮะ ก็สนใจคิดถึงด้วยเห็นไหมเขาก็อยู่ด้วยกันคู่เราไม่มาแค่นั้นแหละ
รู้สึกว่า มันก็รู้สึกเขินดีแต่ว่า
ของตัวเองทำให้ดีด้วย
มันยังมันยังไม่เดี๋ยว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  มันยังไม่ perfect เพราะมันไม่ใช่เรา
โอ้
เขายังไม่เขินกันสุดเพราะว่ามันไม่ใช่เรา
รอสู้เหอะรอสู้เหอะรอสู้เหอะ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
No comment
มันยังไม่ใช่ปาล์มไงมันเลยยังไม่ยังยังยังมันยังไม่แบบไม่ touch ใจ
โอ้โห
ฉันรู้เธอกลัว เธอไม่แน่ใจ อะไรที่เราต้องเจอ รู้ไว้ว่ามี คนที่รักเธอ ตรง นี้
โอเคมีน้ำตามาหยดหนึ่งโอเคพอใจแล้ว
สต็อกเพลงนี้นะ
ครับผม
คนนี้ก็น่าสงสารนะแต่เขาเป็นคนผิด
อันนี้คือสงสารหนึ่งเดียวหรือสงสารผู้ที่ต้องไปสอบ
สู้ๆสู้ๆชอบซีนสุดท้ายผมรอคอยทั้งวันเพื่อซีนสุดท้าย ขอ on สักแบบเบรกหนึ่งเลยนะป่ะแบบทั้งทั้งบู๊สุดท้ายอ่ะขอเบรกหนึ่งเบรกสี่อ่ะ ทำไมอ่ะ
มาอย่างมากสามสิบวิ
แต่สามสิบวิก็ก็ทำก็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  ก็ ไม่ใจกันเลยไม่รู้แหละไม่รู้อะถ่ายเป็น
สามชั่วโมง
on สามสิบวิ
คุ้ม
คุ้มเพื่อเพื่อความ perfect
เพื่อละครที่ดีของเรา
เออ
เจอกันอีพีหน้า
กับเธอ ยังมีคนหนึ่งที่อยู่ข้างเธอ แค่เพียงเธอคิดถึงฉันคนนี้ ฉันรู้เธอกลัว เธอไม่แน่ใจ อะไรที่เราต้องเจอ